ถึงแล้วค่ะมังกรสวรรค์
ถึงแล้วค่ะมังกรสวรรค์แล้ว ค่ะ เร่งเวลาเร่งเวลา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะวันนี้คุณครูก็พาเพื่อนๆมาอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะคณะสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนวันนี้เราก็มาชมนะคะมาชมบรรยากาศภายในมังกรสวรรค์เมืองสุพรรณบุรีค่ะคณะของเรามาจากหลากหลายจังหวัดมาประชุมภาค กลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศที่มังกรสวรรค์ค่ะเราก็เข้าไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะเข้ามาอยู่ในบรรยากาศมังกรสวรรค์แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะคะบรรยากาศภายใน หมู่บ้านมังกรสวรรค์ค่ะบริเวณนี้ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปตรงนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายบริเวณตรงนี้ค่ะนี่ที่นี่สุพรรณบุรีค่ะ นี่ค่ะ เห็นแล้วนะคะ
อาทีละชุดทีละชุดนะคะ ใจเย็นนะคะโชคดีมากเลยที่เขาเปิดให้เราเป็นกรณีพิเศษ
วันนี้คุณครูก็พาเพื่อนๆมาสัมผัสกับบรรยากาศที่บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองประจำจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็เป็นกิจกรรมของสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนที่มาสัมผัสชมบรรยากาศตอนนี้เราก็จะเข้าไปชมในบริเวณนี้ค่ะ พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรแล้วก็มากราบสักการะขอพรศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกันนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปชมบริเวณภายในพิพิธภัณฑ์นี่ค่ะนี่พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร
ส่วนพับรองเท้าเสร็จแล้วไปรอเข้าคิวเลยนะคะ เดินเลยนะคะ นั่งได้เลยค่ะ
เข้ามาครั้งละยี่สิบห้าท่านนะคะ นี่ค่ะลูกหลานพันมังกร
เคยพาแพ้ ประตูมันปิดอัตโนมัติใช่ป่ะ
มันขังผมอยู่คนเดียวเลยเนี่ยเขาก็มารับผมผมไม่รู้
พร้อมนะคะพร้อมค่ะสวยๆเลยค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามค่ะ อีกรูปหนึ่งนะคะสองสามค่ะ เรียบร้อยค่ะ สองสาม เรียบร้อยค่ะ
ตรงนี้เป็นห้องแสดงงิ้วนะ กษัตริย์องค์สุดท้ายค่ะ ศาลหลักเมืองและพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนั้นเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสุพรรณนะคะ เสียดายมากเลยที่เวลาของเรามีน้อย เพราะเรายังมีกิจกรรมภาคค่ำอีกค่ะ เราเลยนำเสนอให้ท่านได้ชมเพียงประมาณนี้นะคะ ค่ะตอนนี้คุณครูก็จะขอปิดคลิปนะคะ ในการพาเพื่อนๆมาร่วมกราบสักการะแล้วก็มาชมพิพิธภัณฑ์นะคะ ชมพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรค่ะ ในบริเวณนี้นะคะนี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยนะคะ ในคลิปต่อไปนั้นก็จะมีความสนุกสนานในภาคค่ำค่ะ เป็นธีมของทองกวาวค่ะเพื่อนๆ มาร่วมสนุกสนานกันนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ